สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะ จุ๊บขอถามว่าคุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเรื่องอะไรบ้างคะ เรื่องหน้าที่การงาน เรื่องรถ เรื่องบ้าน เรื่องฐานะความเป็นอยู่ เรื่องข้าวของ เรื่องลูก เรื่องแฟน เปรียบเทียบแล้วสิ่งที่ตามมาคุณโอเคกับตัวเองไหม มีความสุขไหม ถ้าตอบว่าไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
Well-Rounded Life by Coach Jub.
สักครู่ค่ะ จุ๊บลองถามคุณว่าคุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไหม เพื่อที่จะให้คุณเช็คตัวเองนะคะ เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนั้นจะได้ประโยชน์ในแง่ที่ว่าถ้าหากคนอื่นที่คุณคิดว่าเขาดีกว่าคุณนะคะ เปรียบเทียบไปแล้วคุณรู้สึกกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตัวเอง สนใจที่จะใฝ่หาความรู้หรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วคุณมีความสุขนะคะ อันนี้ก็ใช้เป็นแรงบันดาลใจได้ค่ะ แต่วิธีนี้นะคะ คุณจะต้องไว้ใจตัวเองได้ในระดับหนึ่งค่ะว่าเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยตัวคุณเองจะไม่มีความทุกข์นะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณเปรียบเทียบไปแล้วทำให้ตัวคุณเองรู้สึกด้อยค่าด้อยราคาขึ้นมา แน่นอนค่ะว่าความกดดันถามหาคุณแน่นอน คุณตามตัวเองไม่ทันนะคะ ก็จะมีนิสัยที่ไม่ดีตามมาค่ะ นั่นก็คืออิจฉาริษยา ร้อนรน อยากจะมีเหมือนเขา น้อยเนื้อต่ำใจนะคะอันนี้ล่ะค่ะจะเป็นสิ่งที่อาจจะตามมาได้ และทีนี้ก็จะทุกข์ถนัดเลยนะคะ ลองแอบเช็คตัวเองนะคะว่ามีนิสัยแบบนี้หรือเปล่า และนิสัยที่มีมาเนี่ยเกิดจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่ามีค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ ในวันนี้ที่จุ๊บอยากจะฝากกันค่ะ ก็คือแน่นอนนะคะ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแต่ให้มาเปรียบเทียบกับตัวเราเองนะคะ ตัวเราเองในอดีตนี่แหละค่ะ ดูสิคะว่าวันก่อนๆนั้นเนี่ยเราเป็นอย่างไร พัฒนาตัวเองไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วนะคะ และถ้าหากว่าเมื่อวานนี้เราทุกข์เรื่องอะไร วันนี้เราเลี่ยงได้ไหม ถ้าไม่ได้มีหนทางไหนนะคะ ที่จะช่วยรับมือได้บ้าง หรือเมื่อวานนะคะ เราทำอะไรที่ดีไปแล้วบ้างนะคะ วันนี้เราจะทำได้ดีกว่าเดิมไหม มองกลับมาที่ตัวเองค่ะ ตั้งใจที่จะทำอย่างเต็มที่นะคะ เห็นตัวเองดีขึ้นทุกวันทุกวัน แม้จะวันละเล็กวันละน้อยนะคะ ค่อยๆเก็บไปค่ะ ความสุขก็จะกลับมานะคะ อย่าลืมนะคะ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะ ค่อยๆคิด ค่อยๆปรับเปลี่ยนนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบสาระเรื่องราวดีๆ ที่จะส่งพลังบวกให้กันแบบนี้นะคะ จุ๊บฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ และพบกับสาระเพื่อชีวิตที่ดีรอบด้านได้ใหม่ค่ะ ใน Channel ชีวิตดี 360 องศา by โค้ชจุ๊บนะคะ สวัสดีค่ะ